เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ลงละ เปิดค่าการมองเห็นสัก 25 นาทีก็น่าจะพอละ เริ่มขยันน้อยลงแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ถ้าดูว่าถ้าฝนตกไม่หนักมาจะมาเดินดูลูกปลา มันมีสองฝูงใหญ่ๆอ่ะเมื่อกี้ไปดูแล้ว แต่น้ำมันดำมันมองไม่เห็นตัวปลา เหมือนเขาล็อกไว้แล้วนั่นน่ะ13 ล้านดวงใจอ่ะ ไม่ขึ้นไม่ลงไม่เพิ่มไม่ลด อืม โอ้ยมันไม่เลื่อนนี่หว่า ขอบคุณเหรียญทองเหรียญทองด้วยนะคะคุณยายเคน ขอบคุณเหรียญทอง3เหรียญด้วยค่ะ13 ล้านดวงใจ7 love 7ไลค์ค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดๆจากเสียวอนด้วยค่ะ นกเนี่ยเวลาเราจะมาดูนะ มันก็ไม่มานะ โอ้เหลือ700 ล้านดวงใจ ขอบคุณคุณยายทุมนอนนาด้วยนะคะ ขอบคุณคุณยายเคนพาเพลินด้วยค่ะ ขอบคุณเสี่ยวอนชาแนลด้วยนะคะ เอาข้าวมาไว้ให้นกค่ะมันไม่มากิน ขอบคุณ 15 ล้านดวงใจด้วยนะคะ7 love 7ไลค์ขอบคุณมากๆค่ะ 25 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดต้องขอตัวลงก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่าน